วัตถุประสงค์ของเรานะครับ เพื่อหาวิธีการบริหารจัดการการหารายได้ FBI และสมช ของสาขาให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ธนาคารได้กำหนด ด้วยทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันครับ หลักการเหตุผลนะครับ ตามที่ธนาคารมีนโยบายมุ่งเน้นในการหารายได้ FBI นะครับ เพื่อทดแทนรายได้ดอกเบี้ยที่คาดว่าจะลดลง เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกปี และการอำนวยสินเชื่อที่ซับซ้อนล่าช้า เราเลยต้องหารายได้จากช่องทางอื่นเพิ่ม โดยการที่ร่วมคิดร่วมทำของสาขาครับผมการดำเนินงานของเรานะครับ โดยการจัดการประชุมชี้แจงเป้าหมายของสาขา และแบ่งเป้าหมายเป็นรายคน พร้อมกับมีการจัดทำการวัดผลอย่างเป็นรูปธรรม ให้พนักงานศึกษาผลิตภัณฑ์ของธนาคาร ให้มีความรู้ความเข้าใจ ซักซ้อมการนำเสนอขายแก่ลูกค้าให้ชำนาญก่อนขายจริง คัดเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับเพศ วัย ความจำเป็น และความต้องการของลูกค้า ซึ่งผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์ร่วมกันของทีมงาน จัดหาสินค้าเพื่อจำหน่ายผ่านโครงการ Branch Outlet เพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของลูกค้าที่มาใช้บริการที่สาขาอย่างมีความสุขความเจริญ โดยเราใช้กลยุทธ์ที่มีชื่อว่า กลยุทธ์เปิดทุกราย ขายทุกคน ชนทุกที่ ป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
เปิด ทุกราย กลยุทธ์ เปิด ทุกราย ของเราจะเน้นให้พนักงาน เปิดการขายลูกค้าทุกราย นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมให้กับลูกค้าแต่ละรายที่เข้ามาใช้บริการ โดยแบ่งหน้าที่ตามแต่ละส่วนงานค่ะ ฝ่ายการเงิน นำเสนอผลิตภัณฑ์ ขณะลูกค้าเข้ามารับบริการ ฝาก ถอน ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดาและแบบมีประกัน บริการ เอส เอ็ม เอส Alert บี เอ ซี Mobile และเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตค่ะ ฝ่ายสินเชื่อ นำเสนอผลิตภัณฑ์ ขณะที่ลูกค้าติดต่อขอสินเชื่อ ชำระหนี้ หรือให้บริการด้านอื่น ๆ โดยนำเสนอผลิตภัณฑ์สงเคราะห์ชีวิต ประกันคุ้มครองสินเชื่อ และประกันวินาศภัยต่างๆ สายงานธุรการ สนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ ระหว่างที่ลูกค้ารอใช้บริการ เรานำเสนอสินค้า Outlet เช่น ข้าวสาร เอไรซ์ ไอศกรีม และไข่ไก่จากฟาร์มของลูกค้าในพื้นที่ค่ะ เพราะกลยุทธ์ของเรา ลูกค้าทุกรายต้องโดนเปิดค่ะ และนี่คือกลยุทธ์ เปิดทุกรายค่ะ
กลยุทธ์ขายทุกคน ทุกคนในกลยุทธ์ของเราก็คือพนักงานค่ะ พนักงานทุกคนของสาขาเขาชะเมาต้องเป็นคนขาย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ผู้ช่วยพนักงานบริการ พนักงานขับรถ ผู้จัดการสาขา หรือแม้แต่ นักศึกษาฝึกงานของเราก็ขายนะคะ เพราะเป้าหมายของเราคือการอยากให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ FBI และสนช ให้เพิ่มขึ้น แม้จะเพียงคนละนิด แต่เมื่อรวมกันแล้ว เราเชื่อว่าจะสามารถทำให้พิชิตเป้าหมายของเราได้ค่ะ
ต่อไปชนทุกที่ไปดูกัน
ปะไปกัน
สำหรับกลยุทธ์ชนทุกที่นะครับ พนักงานของเราจะชนเข้าหาลูกค้าในทุกพื้นที่ ทั้งในตลาด ที่บ้าน ที่สวน หรือสถานที่ทำงานที่ลูกค้าสะดวก เข้าตรวจเยี่ยมหาลูกค้ารายใหญ่ แนะนำผลิตภัณฑ์ของธนาคาร และอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาที่ธนาคาร ตามความเหมาะสมนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือคุณทำอะไรอยู่ พวกเราพร้อมที่จะชนกับคุณในทุกสถานการณ์นะครับ
เดี๋ยวยังไม่จบ ไปดูนวัตกรรมกัน
จากที่เราได้ดำเนินการกลยุทธ์เปิดทุกราย ขายทุกคน ชนทุกที่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผมประดิษฐ์วิจิตรชัย ผู้จัดการสาขาเขาชะเมา ได้เข้ามารับตำแหน่งใหม่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และได้สานต่อกลยุทธ์เดิมที่เราได้ทำแล้วทำอยู่ และจะทำต่อไป โดยได้เพิ่มเติมนวัตกรรม คิว อาร์ Code มาเป็นตัวช่วยในการประชาสัมพันธ์ และขยายผลให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราเป็นที่รู้จักและตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น
กดก็ได้ครับ
เพจอะค่ะ อ่า มันจะมี คิว อาร์ code สแกนมา คราวเนี้ย
พี่ก็สามารถคลิกดูเลื่อนดูต่างๆได้เลยนะคะ
นี่คือนี่คือที่ธกสมีขาย
สแกนเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวไม่ขึ้นใจเย็นนะคะดูมาแล้ว
โดยในส่วน คิว อาร์ Code ของเรานะคะ จะมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ สินค้าร้าน Outlet เอส เอ็ม เอส Alert ขึ้นลอตเตอรี่กับธกส นอกจากนั้นยังมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ธนาคาร เช่นบัตรเดบิต เงินฝากสงเคราะห์ชีวิต และสินเชื่อในโครงการต่างๆ โดยเราจะนำ คิว อาร์ Code ติดพร้อมกับปฏิทินของธนาคาร เพื่อแจกให้กับลูกค้าค่ะ และเมื่อลูกค้ามีความสนใจ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของธนาคาร ก็จะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในทันทีเลยค่ะ แนะนำผลิตภัณฑ์ของเราเสร็จแล้ว อย่าลืมไปดูสรุปกันต่อนะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเขาชะเมา ได้ตั้งเป้าหมายการดำเนินงานด้าน FBI และเงินฝากสงเคราะห์ชีวิต รวมทั้งสิ้น ห้าจุดเก้าแปด ล้านบาท และจนถึงวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด เราสามารถสร้างผลงานได้แล้ว หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาท หรือคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย
และจากช่วงเวลาที่พวกเรามาสานต่อกลยุทธ์ เปิดทุกราย ขายทุกคน ชนทุกที่ เราได้เพิ่มเติมเทคโนโลยี คิว อาร์ Code เพื่อเป็นสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าและผลิตภัณฑ์ของสาขา และนอกจากนั้นเรายังมีการอัปเดตข้อมูลผลการดำเนินงานของสาขาทุกสัปดาห์ ผ่านการ Evening Talk เพื่อพูดคุยปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน ทำให้ในปัจจุบันพวกเราสามารถสร้างรายได้ FBI และเงินฝากสงเคราะห์ชีวิตไปแล้วกว่า สองจุดหกสอง ล้านบาท คิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายค่ะ
เพราะเราเชื่อว่า นวัตกรรม
ไม่สามารถมีเพียงแค่เทคโนโลยีอย่างเดียวได้
แต่ยังต้องมีแนวคิด
และกลยุทธ์ใหม่ๆ
ที่จะพาเราก้าวไปสู่เป้าหมาย ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันนะคะ
นะครับ